สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับ tool ที่ชื่อว่า Tool Palette นะคะ tool นี้นะคะก็จะเป็น tool ที่ช่วยในการบริหารจัดการบล็อกต่างๆให้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบริหารจัดการบล็อกเนี้ยก็คือบริหารจัดการยังไงนะคะ tool นี้นะคะก็จะเป็น tool ที่มีลักษณะสัญลักษณ์เหมือนรูปฟันเฟืองตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้นว่า Tool Palette นะคะให้เราคลิกเข้าไปนะคะ หน้าตา tool ก็จะเป็นลักษณะเหมือนทางด้านขวามือของเราตัวนี้นะคะบล็อกพวกนี้นะคะเราสามารถสร้างหัวข้อต่างๆนะคะ เพื่อจัดเก็บได้นะคะ อย่างเช่น Mechanical นะคะ อันนี้เป็นหัวข้อบล็อกนะคะ เราสามารถสร้างบล็อกแล้วก็จัดเก็บในหมวดหมู่ของ Mechanical ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น Furniture ก็เช่นเดียวกันนะคะ การใช้ในส่วนของบล็อก Tool Palette นี้นะคะ สามารถคลิกเลือกที่บล็อกต่างๆนะคะ แล้วลากลงมาใช้ได้อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หรือว่าผู้ใช้งานต้องการที่จะสร้างบล็อกหรือเอ่อหัวข้อต่างๆขึ้นมาเองนะคะ ก็สามารถคลิกขวาที่คอลัมน์ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ New Palette นะคะ จากนั้นก็ให้ตั้งชื่อในส่วนของบล็อกหัวข้อต่างๆนะคะอ่าณที่นี้จะตั้งชื่อเป็นบล็อกขึ้นมานะคะ ทีนี้ผู้ใช้งานเนี่ยก็สามารถเขียนบล็อกของตัวเองขึ้นมานะคะ เพื่อจัดเก็บบล็อกเข้าไปในหมวดหมู่นี้นะคะอ่าสมมุติว่าสร้างเสร็จแล้วเนาะผู้ใช้งานก็สามารถคลิกลากเพื่อจัดเก็บง่ายๆ เท่านี้เองนะคะ ก็สามารถสร้างบล็อกที่ใช้งานในส่วนของโปรแกรมได้นะคะ